คมที่ผ่านมา
บรรยากาศพี่น้อง
นะคะ
สวัสดีครับพี่น้องผู้ใหญ่แปลกพอเราครับ
ตอนนี้ก็เลยมีโอกาส ตั้งแต่โอกาสตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่สมัย
มาเบิ่งบรรยากาศ มาศึกษาดูงานครับพาพี่น้องมาเลาะ
ทุกๆสมัยมานะคะเราเราเริ่มเริ่มเริ่มงานการทำงาน นะคะกับเปลี่ยนผู้ใหญ่บ้านน้ำเป็นผู้งานน้ำนะคะพาพี่พาน้องนะคะเพื่อจะได้รู้จักทุกๆอย่างอันนี้มาก็ท้ายสุดมาโครงการที่กิจกรรมหน้าเสาธงนะคะแล้วก็จะเป็นวิทยากรประจำฐานไปให้พี่น้องนะคะคือเจ้าของฐานเจ้าของพื้นที่ก็จะ บอกให้พี่น้องนะคะหน้างานรู้แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเข้าสู่กิจกรรมเลยเชิญค่ะ
โอ้ดังไหมดังครับ ได้ยินบ่ครับเนี่ย ได้ยินบ่ครับเชิญทุกคนได้ยินบ่ อ่าได้ยินนะครับ ขอต้อนรับนะครับสู่ โคกหนองนา บ้านนาพาเกตนะครับอำเภอทุ่งคร้อจังหวัดชัยภูมิของเราอยู่บ้านเดียวกันนะครับอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอื่นๆ ดำเนินการก็ เรานะครับโดยหลักๆของเราก็คือการจนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา
ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่
เอาเลือด เอาเนื้อ
บรรยากาศก่อนที่จะเข้า
เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเขาแลกไว้
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องงานครับ ครับหนองนา เคารพธงชาติเสร็จแล้วก็
เราต้องรักษาชาติ
ปฏิญาณตนต่างๆครับในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล
เราต้องบำรุงชาติ เราต้องรักษาแผ่นดิน
แถวๆใกล้ๆกันนี่แหละครับ
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์
ผู้เพิ่นที่ประสบความสำเร็จ
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
เลี้ยงเฮ็ด โคกหนองนาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็หลายสิ่งหลายอย่างพา
ให้สามารถพึ่งตนเอง
พี่น้องเพิ่นมารับชมครับ
และสร้างความมั่งคั่งใหม่ มีโฉนดที่ดินเป็นของเราหรือว่าของญาติก็ได้ เป็นของญาติก็ได้ ให้คนที่พี่น้องหรือใครก็ได้ที่ว่า
ท่วมอย่าท่วมน้ำอย่าเสียอย่าเสีย ท่านว่ามีจริงไหม เออบ้านใครน้ำเสียครับยกมือครับ น้ำคลองน้ำอะไรดูแล้วอะไรไปใช้ตักอาบตักแล้วคันขยูขยี้มีไหมครับ อ่าโอเควันนี้ง่ายไหมครับ
เขาทานแล้วพี่น้องบรรยากาศกับทีมงาน
ง่ายไหมเวลาหยดเข้าไปง่ายไหม
โคอีดุย
ไม่ต้องลุยน้ำลุยโคลนไปไปหว่านปุ๋ย
โอ้ที่โคอีดุย <laughs> นึกโคหนองนา
เอาไหมมีน้ำใช่ไหม
ฐานที่หนึ่งครับคนรักป่าแม่ตอนนี้โอ้ยเห็นบ่นะ
ง่ายไหมครับ อยากได้ไหมครับวันนี้
โอ้ดูเนี่ย
วันนี้แจกคนละหนึ่งลูกก่อนที่จะแจก นะครับต้องเทสก่อน อ่าส่วนผสม
ไปย้อนไฟเขาจักจักสองสามลูกเนี่ย
การทำหลักกสิกรรมธรรมชาติหลักง่ายๆ
ปลาน้ำประปา
ท่านนึกอะไรไม่ออกคำว่าส่วนของผมคือหนึ่งกระแป๋ง โอเคไหมครับ
อืม
เอ่ออันนี้หนึ่งกระแป๋ง หนึ่งกระแป๋งดินหนึ่งกระแป๋งโอเคไหมครับ อ้าว
บรรยากาศในการบรรยาย
ขอผู้กล้าหาญที่จะไปรบประเทศในประเทศอิสราเอลหน่อยครับสักคนสองคน นะเอามา
รู้เกษตรกร
ทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันเข้ากันโอเคไหม
บัดมีกันแต่งตัวเพราะเป็นคุณนาย
ง่ายไหม ดิน
อ๋อ
ดินนี่ดินที่ไหนก็ได้ที่มีนะครับในหนองในนาในไร่ได้หมด
อืม
นะที่เป็นดิน ดินอะไรก็ได้ นะเออมาได้หมดครับไปมาที่นี่เราหายบ่อยเลยลาดลงไป
จะเอื่นผู้ใหญ่
เออนะเออ เออ
อืม
ลาดแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็โคเลโคเลนะ
เออ ท่านสอสัวเป็นตัว
เออ
เบิ่งแล้วครับบรรยากาศโดยรอบ
โอเค เริ่มหอมไหมแค่นี้เองไม่มีอะไรหลักหลักของกสิกรรมธรรมชาติไม่เน้นอะไรที่มันตาย
เป็นพลลูกกับลูกผมเอา
เน้นว่า
เก็บเด้หันได้พลลูกที่เอาเสียไปโยนใส่ไฟเฮา
ใครที่นิ้ว
มาเบิดทุกคนสามสิบลูกก็ต้อง
มันแห้งมันไม่นิ่ม
พอดีเลยไฟเฮา
ท่านจับบ่อยๆแล้วท่านจะนิ้วเรียวแบบเบี้ยกอย
เออเมียนโยนเลย เอาอีหลี ได้
นะฮะ
ความคิดเห็นว่าไงท่าน
จะไม่มีอะไรฮะเรื่องจริงนะครับธรรมชาติบำบัด
ได้ได้
ใครที่นิ้วเล็บนิ้วอะไรนี่มันบำบัดนะครับ
ตะขอนะไปปั้นเอาตะขอ ขนาดไปขึ้นน้องรถตู้เนี่ยเหม็นคักไว้
ธรรมชาติ นะฮะ
มันเหม็นน้องผู้ใดเนาะ บ่เรียนได้พี่น้องเด้อ มันเหม็นอีหลีครับ
โอเคโอ้พี่วันนี้เก่งจังเลย
ต้องเอาขึ้นรถปิกอัพ โอเค
นะ
เหม็นก็สิมีกินส่วนแบ่งกินออก
โอเคได้ยังครับได้ได้ใส่ไปเรื่อยๆให้มัน
แต่ มันเป็นเนียนๆปลาเข้มได้ยังดี
ให้มันพอหยิบได้เนาะ
เอาสิไปเบิ่งไกลๆครับ
มันหยิบไปได้ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับ เออเดี๋ยวสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งนะไปเรื่อยๆครับ เออไม่พอเราก็ใส่อีกนะฮะเออ
ดูแบบพี่น้อง
ได้ได้ได้เลย
ตอนนี้
นะ ยังไม่ทันปั้นเลยขอห้าก้อนแล้ว ฮะ เออ อ่าโอเคไหมเออ
อืม
อ่าขอขอน้ำให้อีกนิดนึงน้ำน้ำน้ำในถังได้ไหม ยกยกไปเลยครับยกไปเลย การทำกสิกรรมธรรมชาตินั่นคือการสร้างเครือข่ายทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม
โอ้ ฐานหัวคันนาทองคำโอ้ แต่ละฐานทำนั้นก็โอเคอยู่มันก็
สามสามสี่ถังก็ได้เนาะเออ
นะครับ
เออ อ้าวอ่าโอเค เชื้อราทุกหลุมครับ นะฮะเหมือนกับท่านเอาขี้ไก่ไปหว่านมันสำปะหลังนะฮะขี้ไก่ระบาดครับ นะฮะเชื้อราระบาดครับเพราะว่าไม่ได้ผ่านการหมัก การการทำการหมักนี่หมายหมายถึงว่าเอาความร้อนไปฆ่าเชื้อโรค โอเคไหม หนองบัวระเวเจอปัญหาเรื่อง เง่าเป็นเชื้อรา เพราะว่าเวลาเราเวลาพวกเราซื้อขี้ไก่เนี่ย
เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับพี่น้องครับ
เราซื้อเสร็จแล้วก็ไปเท รถอ่าโอ้พี่วันนี้ครึ่งเองโอเคนะฮะ
ก็ปั้นไว้เบิดคือเก่า
ไม่ปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้ นะถ้าท่านไม่ปั้น ท่านเอาไปทำเอ่อในรองก้นหลุมหรืออะไรก็คือท่านก็ใส่ถุงหมักไว้เจ็ดวันพลิกพลิกทุกวัน เอ่อ ถ้าถ้าปั้นนี่เชื้อราจะเดินไว นะฮะเอ่อเชื้อราจะต้องเดิน เออ
นั่นแหละครับผมนี่ครับผมขอคนละลูกนะครับที่
นะฮะ เวเวลาปั้นเสร็จแล้วเอ่อพวกนี้ไม่ชอบแดดนะฮะจุลินทรีย์ชอบเอ่อร้อนชื้น
ครับ
เอามาไว้ในร่ม
อันนี้ลูกที่ไปโยนไว้นี่
นะเจ็ดวันขาวอันทานเลย
ฝายน้ำประปากรรมการมันมามันเหม็นครับ
เชื้อราดีเขาจะไปดูแลในนาในไร่เรา
เออเหม็นคักเหม็นเนี่ยกรรมการไม่สนใจครับ
ง่ายไหมครับ ลำพี่น้องก็มีแกบพี่น้องก็มีดินก็มีเห็นไหมฮะ
ไล่มันออกก็บ่ออก
เนี่ยอันนี้ผ่านไปวันหนึ่งเห็นไหมฮะเริ่มแข็งแล้วเห็นไหมนี่ก็จะเริ่มขาวแล้ว
กรรมการหน้าบ้านผมไล่ออกก็บ่ออก น้ำมันก็เหม็น
เห็นไหม เห็นไหมฮะเริ่มแข็งแล้ว ไม่ชอบแดดครับจุลินทรีย์ในโลกใบนี้ไม่ชอบแดดครับ
ไป
ชอบร้อนชื้นธรรมดา
ไปปั้นนะเอาพลลูกเด้อเฮาสามสิบคนกับสามสิบลูก
เอออย่าให้ตากแดด เราไปปลูกต้นไม้วันนี้อยากจะลง
ต้องเอาไปคนละลูกนะ ได้ยินบ่ เอาคนละลูกเราจะไปโยนใส่ฝายน้ำประปาเรา
เราลากเขาเดินปั๊บเขาก็เห็นอาหาร
วิดีโอถ่ายคลิปเด้
หิวก็กินนม
เอาไปติดตามด้วยนะผู้ใหญ่
เหมือนกันครับเขาหิวปั๊บเขาได้อาหาร
ถามเอิ้นผู้ใหญ่นะ
เขาอาหารเขาก็อาหารที่
ไปเอาคนละลูกนะเดี๋ยวเอาจะไปเอาโยนใส่ประปาเขาต้มตำตัว
ทุกวันนี้ขุดหลุมปั๊บต้นไม้ลง
ฮะ
แล้ว
โอ้ยมันลุงยังไม่ได้
ต้นไม้
อ่าท่านประธานครับ สาวๆบอก
นี่อันนี้สุดยอดเลยนะ
บอกดีๆนี่
ครึ่งไม่พอ
ไปไหมพ่อใหญ่ปั้นไปพละลูกละลูกนะ
น้ำตาลมาทำงานความหวานมันทำงาน
เที่ยวไปพละลูก เอาไปพละลูกเด้อ ผมผมหยิบรวบรวมไป
น้ำตาลน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลอ้อยได้หมด
บอกรถ
หรืออ้อยอ้อยเหลือๆก็ได้มาบุก
รถปิกอัพผมไหม แล้วเอาไปโยนได้ไฟประปาเขา
แถวนี้อ้อยอ้อยเยอะอยู่แล้วนะอ้อยเหลือๆมาบุก นะแล้วก็ใส่ลงไปเอาความหวานอย่างเดียว
เอา ได้ไปได้พันได้ปั้นยังไง
ไม่ไม่ต้องลงทุน นะครับ
เอาพละลูกนะเอาไปบุตรคนนะ
เวลาเวลาน้ำในหลวงอะไรเรา
เอาไปบุตรคน เอาไปไหนพละลูกเนาะ
หายใจไม่ค่อยดีแล้ว
เอาไปพละลูกก็ลูกเราเอาไปขึ้นรถปิกอัพบ่เนี่ยมันจะบ่เหม็นตารถตู้นี่จักอันไหนกินไหนเป็นไหนเพราะงี้พ่อว่าจักจันไหนเป็นไหนเลย
มันบ่มีถุง
เพราะ
มันบ่มีถุง
มันมี
ถามเราเราไปเพชรบุรีไงไม่เพชรบุรีมันไม่กิน
น้ำดีครับ
อันนั้นเขาว่าว่ากินอ่ากินปลาแห้ง
ก็กิน
หรือว่ากิน เกลือบ่พ่อนะเกลือ
ถ้า
ถามมาประกันไหมโอ้ยโอ้มามาดิโอ้มาอยู่เนาะโอ้ยลืมตัวนี้
อ่าถ้าถ้ามันทำ ไม่ไม่เอาไว้ในร่มเนี่ยพลิกวันนี้พลิกด้านนี้พรุ่งนี้พลิกด้านนี้วันที่สามพลิกด้านนี้ ให้มันเจ็ดเจ็ดมุมเจ็ดทิศเลย นะฮะทำไมไม่ไปขุดตอนสามโมงหรือสี่โมงห้าโมงเที่ยง
คือแบบฟันให้ปะ
การลาดลดพืชลาดลดดิน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องเด้อที่
อย่าง
เข้ามารับชมคลิปของผู้ใหญ่แปลกพาเลาะนะครับสาระดีๆ
ทำให้ดินร่วนซุย ทำให้ดินกินปุ๋ยมาก
นำสู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้
นะและก็สุดท้ายป้องกัน
ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ